Today, P I shows only this movie because the F C didn't come at all, he came alone.
ลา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 โอ๊ยตกใจหมดเลย นี่คุณเป็นใครเนี่ยโหคุณตกใจหมดเลย คุณเป็นใครคะ เดี๋ยวนะเออขอโทษนะครับอ๋อผมเป็นอโนเจ้าของบ้านเองครับอ๋อทำไมบ้านคุณเหมือนมันล้างมานานมากเลยอะคะดูสิเขอะสนิมเต็มเลยอะน่ากลัวจังคุณอยู่ไม่ได้อะไรเนี่ย โอ้โห ผมก็พยายามหาค้อนนานซะจะเอาไปทุบห้องลับแต่มันก็ผ่านมานานตั้งสองปีแล้วยังไม่เจอเลยอ่ะมันยังอยู่ได้เนี่ยฉันได้กลิ่นแปลกๆอะค่ะฉันขอเข้าไปดูได้ไหมเนี่ยเออคือผมจะเรียกช่างมาซ่อมอยู่นะแต่ผมไม่มีมือถือน่ะนั่นก็เข้ามาได้เลยแล้วกัน โอเค ไหน กลิ่นอะไรเนี่ย อืม เฮ้ยกลิ่นมาจากตรงนี้นี่ เฮ้ยแต่ว่าตัวอะไรเนี่ยเหมือนของทอดเลยอ่ะ อืมน่ากินจังแต่มันน่าจะไหม้แล้วแหละคงกินไม่ได้อ่ะ เฮ้ย หัวลอยได้เหรอเนี่ยเฮ้ยเปิดกรงให้ฉันหน่อยได้ไหมเนี่ยนายนายนี่ตัวอะไรอ่ะฉันขอรับเลี้ยงได้ปะโอ้ตัวละครของนายนี่มันเจ๋งมากเลยนะเนี่ยทั้งหัวล้อได้นะทั้งแห่ได้ด้วยก็น่าจะเป็นหมาปกตินะฉันเลี้ยงมานานมากแล้วอ่ะ แต่เกิดอุบัติเหตุคือมันฉันโดนรถชนอ่ะแถมฉันเอาหมาไปด้วยอ่ะทีนี้มันก็ กลายเป็นสีดำเลยอ่ะน่าจะเป็นเพราะน้ำมันข้างหลังละมั้ง ใช่แล้วอ่ะ มันก็เลยเป็นตัวสีดำเหมือนเออของทอดแบบเนี้ย ฮะ มันเป็นหมาของนายจริงๆเหรอเนี่ยทำไมมันดูน่าเกลียดขนาดนั้นนี่เจ้าหนูขอจับหน่อยเออพอดีว่ามันดุไหม คือว่ามันจับไม่ได้นะมันไหม้มากๆเลยแหละมันไหม้งั้นเหรอฉันไม่เชื่อฉันจะลองจับดูนะ นี่เจ้าหนู อืม โอ้โหน่ากลัวเหมือนกันโอ้โห กระจี้อ่ะเฮ้ย ทำไมมันนุ่มขนาดนี้เนี่ยตัวดำแต่นุ่ม เฮ้ยแต่ทำไมมันดูแปลกๆอะล่าสุดคือคนที่จับไปเมื่อกี้เสียนิ้วนางไปแล้วนะเพราะมันไหม้มากๆฉันอุตส่าห์เตือนเธอนะดึกแล้วนะเนี่ยฉันขอนอนบ้านนายได้ปะได้ได้ดีนะฉันมีเตียงสองอันเลยน่ะโอเคได้เลย ฉันโอ้ดูสิโอ้ฉันชอบห้องนายมากเลยนะเนี่ยน่าอยู่จริงๆเลยงั้นฉันขอนอนตรงนี้นะชึบ นอนดีกว่า เหมือนมีใครจ้องมองเลยอ่ะ นาย นายนายฉันจะกระจี้มากเลยอะตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ย ไหนดูสิเอ้า ตัวอะไรอะ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่นาโอ้ยฉันควรต้องปิดไฟปะเนี่ย เมื่อกี้ตกใจหมดเลยคิดว่าตัวอะไร เฮ้ยขอนอนตรงนี้แล้วกันนะเพราะว่ามันก็สูงเหมือนกันนั่นแหละ มันน่าจะขึ้นไปไม่ได้อะนายเมื่อคืนฉันนอนไม่หลับเลยอะคือว่าฉันรู้สึกแปลกๆเหมือนมีตัวอะไรมาเออ มันมาเออปีนตัวฉันอะ เหมือนเหมือน อะไรนะหนอนผีเสื้อเลยอะเธอลืมปิดประตูฐานโอ้จริงด้วยโหยเดี๋ยวฉันจะไปเปิดไว้ทำไมเนี่ยปิดก่อนดีกว่า ฉันไปดูหมานายก่อนนะว่ายังอยู่ปะ ไหนขอดูหน่อยเอ้า ฮะ เอ้า เอ้า นายนะ นายนายหมาแกหายไปอ่ะนี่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 หายไปตายแล้วสิฉันต้องไปออกตามหาแล้วเอ้านายไหน เฮ้ยหรือว่าจะอยู่ที่ถังขยะหรือเปล่าอ่ะถ้าใช่ขอให้ใช่เถอะ ไม่อยู่ ตายแล้วตายแล้วอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน พ่อลูกพ่อแม่ช่วยหนูด้วยค่ะตอนนี้สุนัขของอาเนาะตาย หมดแล้ว นะ ไฟไหม้บ้านจ้า โอ้ โอ้ เฮ้ยทั้งดับเพลิงมา มาเลยมาเลยมาเลยมานี่มานี่เอ้า ไม่นะไฟไหม้บ้านนะช่วยด้วยช่วยด้วย ตายแล้วแบบนี้ไม่ได้นะฉันต้องดับ ไฟ ตายแล้วแบบนี้ไม่ได้นะฉันต้องดับ ไฟ โอ้ เฮ้ยหรือว่าน้องหมาจะโดนไฟคอกตายอ่ะไม่ใช่แล้ว น้องหมาจะต้องมีชีวิตสิ น้องหมาจะตายเร็วอะไรขนาดนั้น ตายซะดับซะไอ้พวกไฟบ้า เฮ้ย นี่โถส้วมก็ไม่มีตรงนี้ตรงนี้ตรงรถเนี่ย จับให้หมดเลยจ้าโอ้โหโอ้โห มันมาอะไรเยอะขนาดนี้เนี่ยสงสัยฉันจะลืมเปิดฉันจะลืมปิดไฟจริงๆอ่ะ เออใช่ด้านล่างล่ะ โอเคมันน่าจะดับหมดแล้วใช่ปะ โอ้ย ฮะเราต้องไปออกตามหาอือรู้สึกอยากจะคลื่นไส้ตาย ทะเล ใช่ ต้องอยู่ที่ทะเลแน่ๆเพราะน้องหมาชอบทะเล ฉันรู้ใจน้องหมาตัวนั้นดีแน่ ทะเลน่ะ อาจจะช่วยให้ดับ กลิ่นไหม้ของมันได้ไง ใช่แล้วเขาน่าจะอยู่ที่นี่แหละนะ เฮ้ย ตายแล้วตัวอะไรนั่น ตัวอะไรนี่ เฮ้ย ไหนขอดูใกล้ๆหน่อย โอ้โห ชัดเจน โอ้โห ชัดเลย ต้องจับมาทอดกินแล้วสิอืมช่างน่าอร่อยจริงๆเลยวันนี้เลยนะ <laughs> มาเร็วจ้า มาเร็วบอกเป็นอาหารของฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ อืม ฉันเห็นเธอน่ะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่น่าอร่อยสุดๆไปเลยอ้าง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 ก็เป็นหมาก็ไม่ใช่เป็นอาหารของมัน อืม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 ได้เวลาแล้ว โดนไฟเผาตายอ้าวฉันก็โดนนี่นะแต่ไม่เป็นไร ฉันน่ะ ไม่ตาย อืม อาหารหมา กินครั้งแรกสินะ อืมมาเรียก อานะอโนอโนสิมากินดีกว่า อืมน่าอร่อยหอมหวานสุกแล้วแหละ ดูสิช่างน่าอร่อยเหลือเกินอ่ะ อืมกินเข้าปากดีกว่าท่านผู้ชม นี่ เนื้อไก่ นี่เนื้อไก่นะคะท่านผู้ชม แล้วก็ เออ เออณตอนนี้เป็น หัวสมองของมันแล้วกัน อืม โอ้ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะเพิ่มพลังงานให้เราด้วย ว้าว ดีจังเลยได้การกินเนื้อหมานะคะ อืมอิ่มชื่นใจมากเลย